คุณผู้ชมครับในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า นอกจากจะมีภาคประชาชนที่ช่วยเหลือกันเองแล้วนะครับ
ค่ะ
ยังมีความช่วยเหลือจากสถาบันศาสนานะครับอย่างเช่นวัดหลายแห่งเองที่ตั้งโรงทานขึ้นมาแจกอาหารให้กับคนที่เดือดร้อนนะครับก็สะท้อนถึงบทบาทด้านการสาธารณะที่เป็นสาธารณะสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ที่เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ระหว่างศาสนาแล้วก็ชุมชนนั่นเองนะครับติดตามเรื่องนี้จากคุณนิติเทพกิ่งชาครับ
กับชุมชนใช่ค่ะ
ส่วนนี้เป็นบัญชีกองทุนเพื่อการกุศลวัดนายโรงเขตบางกอกน้อยกรุงเทพเป็นเงินบริจาคของผู้ศรัทธาที่มาทำบุญตลอดสองปีที่ผ่านมามียอดกว่าแสนบาทเจ้าอาวาสวัดนายโรงบอกว่าเงินส่วนนี้จะถูกนำมาใช้เป็นทุนในการซื้ออาหารแจกจ่ายให้กับผู้เดือดร้อนเพราะในยามปกติผู้คนต่างเข้าวัดทำบุญช่วยกันอุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนาเมื่อเกิดสาธารณภัยทางวัดจึงตัดสินใจนำเงินส่วนนี้กลับมาดูแลสังคม
ก็กำหนดวัตถุประสงค์ไว้อยู่ วัตถุประสงค์นั้นก็ ใช้ช่วยเหลือ สงเคราะห์ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน จากภัยต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย อัคคีภัยหรือภัยจากความ จากโรคระบาดของโควิดเนี่ย
มีข้อมูลว่ามีวัดที่จัดตั้งโรงทานเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กว่า สองร้อย วัดทั่วประเทศซึ่งถือว่าเป็นภารกิจด้านสาธารณสงเคราะห์ที่ทางมหาเถรสมาคมกำหนดให้พระสงฆ์ได้ทำหน้าที่ช่วยเหลือและพัฒนาสังคมในยามเกิดปัญหาซึ่งวัดและชุมชนเป็นส่วนเกื้อกูลกันมาตั้งแต่โบราณวัดไม่เพียงแต่เป็นที่พำนักของพระภิกษุและสามเณรแต่ยังถือเป็นสถานสาธารณสงเคราะห์ของชุมชนด้วย นิติเทพกิ่งชา สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน